สวัสดีครับท่านครับต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้นำความหมายทางด้านดนตรีมาให้กับพวกเราคำว่า Moderato Moderato นะครับแปลว่ากลางๆ ความเร็วกลางๆไม่มากไม่น้อย หลายครั้งทีเดียวนะครับจังหวะชีวิตของเราเนี่ยบางครั้งก็ต้องเร็วบางครั้งก็ต้องช้าตามที่เราได้เรียนรู้มา ชีวิตนะครับเหมือนกับบทเพลงชีวิตเหมือนกับดนตรี ในช่วงไหนที่เราต้องช้า เราก็ช้าในช่วงไหนที่เราต้องเร็วเราก็เร็วแต่ว่ามันมีจังหวะกลางๆนะครับความเร็วกลางๆก็คือ Moderato ซึ่งพระเจ้าได้ให้กับเรา สิ่งสำคัญก็คือว่าหลายครั้งทีเดียวนะครับเวลาคนเล่นดนตรี คนแต่งนะครับเขาจะมีความเร็วอยู่ในใจของเขาเขาจะกำหนดความเร็วว่าอันนี้ความเร็วเท่าไหร่ นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ประมาณกลางๆก็คือประมาณ100นะครับ100จังหวะต่อ1นาทีสมมติอย่างนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือ Moderato ก็คือจังหวะถูกกะเกณฑ์ไว้แล้วโดยผู้แต่ง แต่ทีนี้เวลาคนเล่นดนตรีครับหรือคนร้องเนี่ยมักจะมีอะไรครับมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมด้วยนะครับอารมณ์ที่อยู่ข้างหลัง background นะครับบางครั้งก็อาจจะเรียกว่ามีปัญหานะครับที่บ้านมานะครับเวลามาเล่นดนตรีเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นไงครับรู้สึกดนตรีจังหวะมันค่อนข้างจะซึมเศร้าไปนิดนึง บางครั้งเนี่ยเรา joy มากเลยเรามีความรู้สึก กระตือรือร้นมากเลยเวลาเล่นดนตรีเนี่ยจังหวะมันก็จะเร็วตามไปด้วยฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเข้ามาถึงปัญหาของความเร็วปัญหาความเร็วเกิดจากอะไรครับปัญหาของความเร็วนั้นเกิดจากอารมณ์มันมีพารามิเตอร์หรือตัวแปรครับว่า ตัวแปรไหนจะส่งผลต่อความเร็วช้าของเสียงเพลงของความรู้สึกของเรานะครับหรือแม้กระทั่ง เรามีอคติต่อบางสิ่งบางอย่างมันก็จะส่งผลต่อความเร็วความช้าของดนตรีของเราฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นเหตุที่บางครั้งนะครับการควบคุมความเร็วเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ Moderato จึงเกิดขึ้น ชีวิตของเรานะครับแน่นอนครับ เวลาหลายๆครั้งทีเดียวเรามีวาระมีโอกาสนะครับเราเองนั้นถูกมรสุมชีวิตเรามีความเครียดเรามีความกังวลหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับและเราก็จะช้าลงบ้างจะเร็วขึ้นบ้างจะใจร้อนนะครับหรือเราอาจจะเฉื่อยไปเลย พี่น้องครับขอให้พระเจ้าได้ส่ง Moderato นะครับก็คือความเร็วที่ถูกกำหนดไว้และถูกควบคุมนะครับเข้ามาในชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ดูจังหวะของพระเจ้าให้ดีนะครับด้วยการติดสนิทกับพระเจ้า เราจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังเคลื่อนตัวเราเองครอบครัวของเราชุมชนของเราคริสตจักรของเราไปอย่างไรมีจังหวะจะโคน นะครับไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปอย่าออฟไซด์ล้ำหน้าพระเจ้าอย่าเฉื่อยและเราตามพระเจ้าไม่ทัน เราจะหลุดครับฉะนั้นขอให้ Moderato นั้น เกิดขึ้นในชีวิตของเราแม้ว่าเราจะมีพารามิเตอร์อย่างไรก็ตามมีตัวแปรมีความผันแปรทางอารมณ์อย่างไหนก็ตามแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพานะครับให้เราจะเดินไปด้วย Moderato ซึ่งพระเจ้ากำหนดไว้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สุดความคิดและหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มี สิ่งตอบแทนใดๆนอกจาก หัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมายทำให้ข้า ได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์ ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้า เอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้า ได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์